อีพ่อ
เอา
ฮะ
จมไปพ่อกูนี่ล่ะจมไปซื่อๆนี่ล่ะ
อีหยังคือว่าลูกเมียสองคนอีหยังผู้ใด
ห้อย ลูกเมียสองคนคือประเทศเขาพู้นแหล้วเขาได้ลูกได้เมียหลายคนเขาละดีแท้
โอ้อันเว้าอยู่นี่อยากได้เมียสองคน
ก็ว่าแต่สองแล้ว สามสี่พู้นแล้วลูกเมียหาให้กินเนาะเขาละอยู่ซื่อๆอยู่
โอ้อีแม่เราก็คิดคือเจ้าหั่นล่ะ
โอ้ เฮ้อ
เราก็อยากได้ผัวสองสามคนด้วยกัน
อันเว้าอยู่นี่แม่มันก็คิดคือกันกับกูบ่เดียวนี่
อืม
โอ้แสดงว่าไปถามมึงแล้ว
ก็สิจังสั่นตัว
โอ้ยเนาะ บัดหาแนวอื่นนะคือบ่คิดคือกันกับกูแน่
อิหยังล่ะพ่อ
ว้าย ยามนอนยามอันนั้นหมู่นั่นแหละคือจังบ่เอิ้นกูเมื่อนอนแหน่
โอ้
เออ
อีแม่เราก็ว่าอยู่ข่อยถามว่าอีแม่เจ้าคือบ่ให้อีพ่อเขาไปนอนเฮือนแหน่ข่อยถามนั่นอุ้ยเขามาเฮือนก็บ่มีประโยชน์ดอกพ่อมึงแล้วว่ะ
อืม ว่าจะมาหาเว้าเด้อ มึงว่ากูคู่มือนี่ บ่ว่าแต่กับปิด
เป็นหยัง
ห้วยต้นกล้วยนี่มุนไปสามต้นสี่ต้นพุ่นเด้อ
เจ้าเอามีดฟันหั่น
เออโอ้ยไอ้อันนี้แล้ว
อุ้ย
หาเว้า
คือ เงือดไหล
ลองเบิ่งเถอะแล้ว
ให้ข่อยถามเจ้าในอีพ่อ ในชีวิตนี้เจ้าหั่นมีอีหยังน่าตื่นเต้นอยู่บ่
ว้าย มันก็มีแหละเนาะ
อีหยังล่ะพ่อ
เออย่าแม่มึงถามเด้อตื่นเต้นขนาดเลย
ถามว่าอีหยังบาด
อีนี่แม่นไผหั่นน่ะ
อื้อเอา เราคือถามจังสั่นบาดที่นี่
ว้าย อีนั่นมันก็มาน้ำกูเนาะ
เอา เมียน้อย
ว้ายเปลี่ยนไปจังสั่นตัว
ว้าว
ตื่นเต้นบ่ล่ะมึงว่า
ห่วย
กู
พ่อบ่ขาดกับบุญไปเป็นหยัง
เฮ้ย กูจะอายคนว่าสั่น
โอ้
ถือมีดเหลื่อมๆไล่ฟันกู
อุ้ย อันเจ้าอย่าบอกเด้ออันนิ้วก้อยนั่นง้อๆนี่อันถูกสากอีแม่น่ะ
เออ
โอ้ยเนาะ
มันก็ถือไปหมดล่ะ เว้าแน่ก็มีแต่ขอนแต่ไม้แม่มึงหั่น โอ้ยคันเว้ากับกูนั่น จังซี่ล่ะ กูจังอยากได้หลายเมียหั่น เมียหนึ่ง ก็เอาไว้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเมียหนึ่งก็มาหน้าน้ำกูเนาะ
เออ
เมียหนึ่งก็ปูห้องอยู่บ้านพุ่น
เออ
มันดีบ่สันมึงว่า
เอา คันสมมุติเจ้าได้หลายเมียจังซี่เด้อ เวลายามเฮ็ดการบ้านเด้ สิเฮ็ดจั่งใดสิไหวอยู่บ่ล่ะ
ว้าย ยากหยัง เฒ่าเก่าเขาเจ้ายังเว้าให้ฟังอยู่นี่
ห่วยว่าจังไดล่ะ
เมื่อใดสิไปนอนน้ำเมียก็เอาผ้าแพรไปพาดไว้แล้ว
เอา พลาดเฮ็ดอีหยัง
ว้ายมื้อนี้ไปนอนกับผู้นี้เด้อ มื้อใดสิไปนอนกับผู้นั้นก็เอาผ้าแพรไปพาดไว้แล้ว
โอ้
โอ้ยอย่าปึกไหลแม่
เฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ว่าซั่นเถาะ
เออเกิดเป็นคนเนาะ มันก็ต้องมีนี่อยู่ในสมองนี่
ล่ะเว้าคือทำเป็นมีเมียห้าเมียหกแต่อีแม่ผู้เดียวเจ้ายังบ่ไหวอยู่
ห่วยไผสิไปไหวเนาะ เว้าความใดขึ้นก็มีแต่ ต้มแต่ดาโลดมันก็สิไหวบ่คน เว้านำกันม่วนๆนี่แหมเห็นว่าก็ได้
เอาเจ้าบ่ย้านบ่พ่อถ้าสมมุติว่าเจ้าได้เมียสี่เมียห้านี่ ถ้าหากเกิดเป็นคืออีแม่จมดาคืออีแม่ซุคนเด้สิเฮ็ดจั่งใดเอา
เฮ้ยมันบ่เป็นหมดคู่คนดอก
เฮ้ยบ่แน่เด้อ
อย่าเว้า ผู้ใดมันเป็นเฮาก็บ่อยู่นำแล้วผู้ใดมันบ่เป็นเฮาก็ไปอยู่นำแล้ว
แล้วเจ้าคือยังอยู่นำอีแม่ซั่น
ยากหยัง เอ้ามันบ่ได้เด้ซั่นได้เมียผู้เดียวหนึ่ง
อืม
ห่วย
เอา
มึงว่ากูจมอยู่นี่มึงว่ากูจมย้อนหยัง
ย้อนอีแม่บ่
ก็ย้อนแม่มึงหั่นล่ะแทนที่สิออกมาอยู่นำลูกนำผัวพา ผัวพาเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดนำ อันนี้เหรอบ่อยากออกมากันจังซี่แล้ว ห่วย บ่ว่าแต่สามแล้วเอาฮอดสิบพู้นแล้ว
เฮ้ย อีแม่คือว่าเจ้าสิไปไสซั่นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
โอ้ยกูสิไปยามบ้าน
ยามอยู่ไส
พุ่นละอยู่กาฬสินธุ์พุ่นละ
ไปกับไผ
บ้านพี่น้องห้วย ก็ไปผู้เดียวนี่แหละเนาะสิไปหยังหลายคนแท้
ไปรถอีหยัง
โอ้ย ก็ไปรถปิกอัพนี่ล่ะไปน้ำเขาเขาพาไปเนาะ
เขาใดบัด
เจ้าของรถเขาพุ่นละเออสอนหยังคักกระดกกันเนี่ย
ไปจักมื้อ
ว้าย ที่หามือพุ่นแล้วเนาะ
สิไปนอนอยู่จั่งใดล่ะบัด
ห้อย ว่าสิอืดมองนอนพี่น้องกูละลายเสียอยู่พุ่น
เสื้อผ้าเอาไปจักชุดทีนี่
ว้าย เอาไปจนพ่อพุ่นแล้วเนาะสองสามชุดพุ่นแล้วเนาะขันนอนหลายคืนก็ได้
มีเงินอยู่บ่ล่ะไปนั่น
ห้อยบ่มีก็บ่ไปแล้วเนาะ มีตัวกู
บ่ให้ข้อยไปนำบ่
จังว้ายสิไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ไป จังไดกูไปยามพี่ยามน้องซื่อๆมึงสิไปนำเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ยามนอนเด้สั่นสิไปนอนกับไผ
โอ้ยก็นอนอยู่เฮือนเขาหั่นละเนาะ
มันสิบ่หนาวบ่ล่ะหน้าหนาวเหรอเด้
หนาวอยู่ดอก ว้าย บ้านพี่บ้านน้องปานนั้นเขาก็สิมีผ้าห่มให้ห่มตัวเนาะมึงก็ได้
มันสิมีเครื่องทำน้ำอุ่นบ่ล่ะ
มีเป็นอย่างสิบ่มี มันก็มีคือกันกะละกับอยู่บ้านเฮาหั่นน่ะโอ้ย
สบู่ยาสีฟันนี่เด้เอาไปนำบ่ล่ะ
โอ้ยอยู่บ้านเขาก็มาสิอึดเนาะมึงก็ได้
ยามกินข้าวเด้สิกินจั่งใด
ว้าย มันบ่อึดดอก ไปยัดแต่หอบมาบุตัวแนวอยู่แนวกินมันมาสิอึดเนาะ เขาเจ้าจะอยากให้กินแท้ อีหยังก็ได้
อัน
หยุด
อิหยัง
มึงไปน้ำกูรถไป เฮ้ยมึงก็สอกูคักแท้ขันจากกูจักไปน้ำกูน
เอา
พอดได้เดี๋ยวนี้รถซอไปจนกูสิตอบบ่ได้เหรอโลดไหม
เอา ก็ถามเนาะ
เฮ้ย ถามคำเดียวสองคำมันก็รู้แล้วสิไปถามหยังคักกระดอกกระเดีย กูบ่ไปตายหรอกนะ ไปหาพี่หาน้องเนาะ
ถามก็บ่ได้
ถามกิ๊กกิ๊กกอกกอกก็ถามจนหมดกูอันเนาะ นี่หยังก็ได้ ว่าเมื่อยามบ้านเก่าแล้วก็แล้วตัว ไปถามหยังคักกระดอกกระเดีย
แม่บ่ไปนำบ่
เฮ้ย ฮะล่ะกูแฮงบ่อยากให้ไป
ไอ้เล็กเด้ซั่น
บ่ แม่มึงไปนำบ่ได้ดอกผู้สาวเก่ากูแฮงหลายอยู่บ้านเก่า
น่ะ
อีหลีแล้ว กูบ่ได้เว้าเล่นแล้ว
เอออีพ่อ
อืม
เจ้าตรวจลอตเตอรี่แล้วบ่
ว้าย ตรวจแล้วเนาะ
คันสมมุติว่าเจ้าถูกลอตเตอรี่หกล้านนี่เจ้าสิให้ข้อยจักบาท
ไม่กูให้มึงโลดแสนหนึ่งกันกูถืออีหลี
โว้ยจังแม่นมาให้หน่อยแท้เดี๋ยวนี้
อุ้ยมึงก็อยู่น้ำกูเนาะแส
แสนหนึ่งจั่งใดวะ
แสนหนึ่งมึงก็เอาโลดเป็นอย่างเนาะ ก็อยู่น้ำกูนี่อยากได้ย้ำใดกูก็เอาให้ตัว
ก็บ่แล้วเนาะก็แบ่งกันให้มันลงตัวโลดแหล้วเนาะสิมาให้แสนเดียวจั่งใด
มึงจะเอาหลายปานไหนเด้อนี่
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกมันก็หกล้านบ่ล่ะ
เออ
ก็เครื่องเครื่องตัวบอกคนละสามล้าน
โอ้ยเครื่องจังไหนเดียวนี่
โว้ยแสนเดียวข่อยก็บ่ยอมแล้วเนาะ
ก็มึงก็เอาแสนเดียวหั่นล่ะแสนหนึ่งก็สิให้บักเล็กแสนหนึ่งก็สิให้แม่มึงตัว
โอ้ก็ข่อยสามล้านแล้วเนาะถือคนละเครื่องแหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเศร้าโลด
สิไม่ข่อยแสนหนึ่งจังไดโอ้
ว้ายคันกูถึก รางวัลที่หนึ่งนี่ ว้าย มึงเอาแสนหนึ่งแม่นบ่ล่ะ กูกันซุ่มมันเหลือมาจากแบ่งพี่แบ่งน้องไปแล้วกะห้วยกูก็เอาไปให้ยายเขียวน้ำเดียว
นั่นบ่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 สิบ่ได้บ่ได้บ่ได้ มันถือหกล้านมันก็ต้องคนละเครื่องตัวสามล้านแหม่อีพ่อเจ้าคือเป็นคนจังซี่เหรอ
โอ้มึงจะเอาไปครึ่งเดียวบุญบ่อันนั้นอันผู้เดียวนั่น
เอา
อ้ายมึงเด้อสั่นแม่มึงดิ
หวยก็จังแบ่งกันอีกก็ได้ตัว
โอ้ยบ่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 กูบ่ให้ดอก
โอ้ยจังซี่ล่ะเจ้านี่ เงือดไหล
ว้าย เงินเนาะเอาไว้น้ำกูนี่มันบ่เสียมันบ่หายได้ล่ะ
โอ้ยเอาไว้น้ำข่อยก็บ่เสียบ่หายได้ล่ะ
บ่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 
โอ้บ่บ่บ่
มึงอะไรที่เอาไปเล่นอันนั้นล่ะไปเล่นอันนี้
บ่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 จังซี่ข่อยก็บ่ยอมเด้อพ่อจังซี่บ่ยอมเลย
โอ้ย
ไปเอิ้นพยาบาลมาเว้าโลดจังซี่น่ะ
โอ้ยก็ซ้ำถือลอตเตอรี่ซื่อๆก็สิไปเอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาเว้าพุ่นบ่มึงก็ได้
ห่วยผู้ใหญ่บ้านก็น้องอีแม่ตัว
น้องอีแม่ก็เป็นหยังกูถือกเนาะกูถือกกูอยากให้ซ้ำใดก็ได้ตัว มึงก็สิมาเถียงเอาหยังคักแน่แท้เดี๋ยวนี้
เอาถือตั้งหกล้านให้ข่อยสามล้านหมดตัวบ่
เฮ้อ
สิมาให้แสนหนึ่งจังไดเดี๋ยวนี้โอ้
เฮ้ยแสนหนึ่งมันก็พอเอาแล้วล่ะ
คันสมมุติข่อยถือหกล้านดิสัน ข่อยให้เจ้าแสนหนึ่งเจ้าเอาบ่ซะ
ก็บ่ได้เนาะ
นั่นแล้วล่ะ เจ้าก็ต้องให้ข่อยเครื่องเครื่องตัวถือหลายปานนั้นแหม
บ่แล้วกูก็เป็นพ่อมึงเนาะกูก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ
เอ้าข่อยก็เป็นลูกเจ้าข่อยก็เป็นผู้น้อยอันเด้สัน
เฮ้ย กูละว่าอุกน้ำบักอันนี้มาเถียงเอาเงินดิ
โอ
มันเถียงเอาหยังกระดักกระดอแท้เดี๋ยวนี้
้ อันตัวตรวจล่ะมันถือบ่ถือบัดนี้
ว่ายมันก็บ่ถูกแล้วเนาะ
แน่
เอา เฮ้ยลอตเตอรี่บ่ทันถูกอยู่เถียงเอาเงินอยู่ปับๆอยู่
โอ้ยสำนี่ข่อยก็เบิ่งออกแล้วพ่อเจ้าบ่ได้ฮักลูก
โอ้ยกูก็ฮักคือเก่าหั่นล่ะลูก เงินเนาะมันบ่เข้าไผออกไผเนาะ
คันฮักก็ให้ข่อยสามล้านตัวสิมาให้สามแสนจังได๋เดี๋ยวนี้
ให้สามล้านวะนี่แม่ปาด เอาไปสามล้านนี่ โอ้ บ่ได้ดอก คันเอาไปสามล้านแล้วบัดห้าบักเล็กกับ มาเอาน้ำกูอีกเอาล้านหนึ่งแม่มึงเอาล้านหนึ่งกูก็เหลือหน่อยๆนึงตัวมึงเอาไปผู้เดียวสามล้านแม่
เอาก็เว้า
มันก็ มันก็กลายเครื่องเลยนะหัน
ก็เว้ากันอยู่นี่ก็มีเจ้ากับข่อยสองคนแหมเว้ากันเป็นกันแหมถ้าเจ้าถือกแหมก็แบ่งครึ่งกันกับกับข่อย
เอา โอ้เงือดหลายเนาะ
อันเว้าอยู่นี่จังไดเจ้าก็บ่ให้ข่อยครึ่งหนึงกันบ่นี่
ห้ยกูก็คืดน้ำหลายคนเนาะกูก็ฮักหมดทุกคนเนาะหาเว้าหลายมึงก็ได้ ยังสิมาเอาน้ำกูอยู่ โอ้ยเอาก็เอา ก็จะเอาล้านหนึ่งไป
โอ้บ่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 จังไดก็ต้องสามล้านพุ่นล่ะบ่ล้านหนึ่งจังไดเนาะมีความยุติธรรมได้แหม
เอา กูก็สิแบ่งบักเล็กอีกล้านหนึ่งแม่มึงอีกล้านหนึ่งมันก็เหลืออยู่สามล้านเนาะ
นั่นเจ้าก็ยังได้หลายคือเก่าแหม
เอาได้หลายก็เอาไว้น้ำนี่ยามมึงอยากได้ยามสู้ได้ลูกได้เมียมูนั่นเด้สู้ก็มาขอน้ำกูกูก็สิให้คือเก่าตัว
โอ้ ข่อยบริหารเองเป็นอยู่เจ้าก็ให้ข่อยลดนะสามล้านหั่นน่ะ
เว้าไปเนาะมึงก็ได้ มันเงินนี่ มันบ่เข้าไผออกไผดิคันไปอยู่น้ำมึงแล้วมึงใส่บ่ทันได้เมียซ้ำบ่หาแต่งงานแต่งการนี่เขาว่าได้เงินหลายเขาก็สิมาเอาน้ำกูอีก
โอ้ แต่ย่านเจ้าเอาไปเมียเก่าเจ้าเบิดหั่นนะ
ห่วย มันบ่เหมิดดอกให้จักแสนสองแสนมันก็ดีอยู่ใจอยู่เด้ล่ะเมียเก่า
เห็นดิ
เอา
ถ้าขนาดเงินขายปาล์มขายยางขายย่ามใดให้แต่ยายเขียวเบิดบ่นี่
เฮ้ย ก็จักสั่นล่ะหำ มึงอดไว้โลดคนมันบ่มีคันคนมันมีมันบ่มาขอปานนั่นดอก
เจ้าไปเอิ้นยายเขียวเมียเก่าเจ้ามาเว้าความกันเลยมื้อแลงนี่
ว่าความเมียงอีก
งัวเล่าอันบ่มาเหยียบยำเข่าเฮานี่ ให้ไงน่ะไปเบิดเลยอีแม่ตัวบอกว่าไปถามมึงดูแม่นงัวผู้ใด
โอ้ย ก็ง่วเล่าหั่นล่ะกูนี่ล่ะไปไล่ออกก็ได้
นั่นละเจ้าไปเอิ้นเรามาเว้าความเลยกะสันอีแม่เราบ่ยอมแท้มื้อแลงนี่
เอ้าสิไปเว้าเฮ็ดหยังอยากอายบ้านอยากอายเมืองคนเนาะ
เอาสิมาอยากอายเฮ็ดหยังกะงัวมันเข้ามาเหยียบให้หน้าเมีย
เฮ้ยเนาะสูนี่แม่ ยังไปเว้าอีหยังมันบ่แม่นแนวสิเว้าเหยียบก็ให้มันเหยียบอยู่หั่นล่ะมันสิเป็นหยังมันก็สิเกิดขึ้นมาอีกคือเก่าตัวเนาะ
โอ้ อันบ่อยากให้ไปเอิ้นมาเว้าความนี่ย้อนว่าเป็นเมียเก่าแม่นบ่
มันก็บ่แม่นล่ะมึงก็เว้าไป แต่ว่ากับมันเข้ามาเหยียบแล้วก็สิเฮ็ดจังได๋คันไปเว้าความจังซั่นจังซี่มันก็สิผิดกันหมดปีตัวหาเว้าหลายอ้ออยู่นี่กูอยากให้มันถือกัน
คันสมมุติว่างัวพญพลมาเหยียบเด้เจ้าสิเอิ้นมาเว้าความบ่
ห่วย สิให้มันมาเหยียบเฮ็ดหยัง
เฮ้ย
เว้าไปอยู่ไกลปานนั้นบ่ให้มันมาเหยียบดอก
จักแล้ว หาพญพลสั่งมามึงไปเหยียบเขาหน้าพญแสงให้กูนะเด้อ
หวายตับโดนแล้วกู
ให้มันจริง
ห่วย กูบ่ยอมเด้อ มาเหยียบย่ำน้ำใจกูปานนั่นเด้อบ่ได้แล้ว เฮ็ดจังไดยากันพอแห้งแล้วยังขึ้นมาอยู่แต่นี่กูก็พอแห้งแล้วนี่ มันเป็นหยังมันจังบ่หนีเมื่อบุอันบ้านมันนั่น
เออ
เฮ้ย เมียตายก็หาเอาผู้อื่นได้ตัวสิมาคืนหาเอาอย่างเมียเก่า แต่กูอยากคืนกูยังบ่ได้คืนนี่ มึงเบิ่งเด้อ
อิหยัง
ถ้าสมมุติว่ากูตายนี่ เสื้อผ้ากูนี่อันงามๆนี่มึงอย่าเอา ให้ แม่มึงนั่นเอาไปให้ผัวเก่าใส่เด้อ
ฮะ บ่ให้เอาไปให้ผัวเก่าใส่
เออ ป้าที่ท้อกูละแพงละหวงได้เด้
โอ้ย
ถ้าสมมุติว่ากูตายนี่คันแม่มึงเอาไป ให้ผัวเก่าใส่นี่โอ้ย กูสิบ่ขึ้นสวรรค์ไปเด็ดขาด
โอ้ยอีพ่อเจ้าฟังข่อยเด้อ
ฟังอีหยังเดี๋ยวนี้
อีเมียแล้วบ่เอาเสื้อผ้าเจ้าไปให้ผัวเก่าใส่ดอก
มันเป็นหยัง
โอ้ยเบิ่งดูเจ้าใส่เสื้อเปื้อนกับเปื้อนดำกับดำกางเกงก็แตกเป้า
โอ้ย
และอีกอย่างหนึ่งขอสำคัญเลย เจ้าใส่เบอร์ เอ็กซ์ แอล ผัวเก่าอีเมียใส่เบอร์ เอ็ม หุ่นต่างกันลิบ
วาย มึงเชื่อบ่มึงเชื่อกูนี่
บ่ อิหยัง
ว้าย ขันมาอยู่น้ำแม่มึงนี่บ่ทันได้โดน
เป็นอีหยังคือว่าจังซั่น
ว้ายเบื่อ เอ็กซ์ แอล คือกันนั่นล่ะ ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
อีแม่เลี้ยงดี
มันก็สิเลี้ยงดีตัว มันไล่มาอยู่ไฮอยู่หน้าเนี่ยมันหากินผู้เดียวมันบ่มีผู้ใดกินน้ำมันสนุกกินแล้วเนาะ
โอ้
คือเอาโลดหำ คัดสมมุติว่า ผัวเก่าแม่มึงบ่หนีเมื่อนี่
อืม
กูนอนบ่เป็นสุขดอก
โอ้เจ้าสิเป็นหยังนอนบ่เป็นสุขเจ้าก็นอนวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ตัว
มันแมนอยู่ไปนอนวันเสาร์วันอาทิตย์น่ะ แต่กูนอนบ่แจบหัวใจนี่นะ
เอา เป็นหยังคือว่าจังซั่นอยู่
ห่วย เมื่อใดแม่มึงก็ไปหาตะเขา กูไปจอบเบิ่งแล้ว
โอ้อันเว้าอยู่นี่มันทรมานหัวใจ
มันทรมานตัว
โอ้
มึงอย่าเว้าค่ะมึงได้มึงก็คือกันนั่นล่ะมึงอย่าเว้า
โอ้
คนเฮานี่ มันมีจิตสำนึกอยู่ในเจ้าของ
พูด บอกว่าคือ
เฮ้ย ลองเบิ่งเสร็จแล้ว มันยามหัวใจกันนี่มันบ่ได้ดอก
เอาพ่อ คันเจ้าเว้ามาป่านนี้แหละเอา สมมุติว่าเจ้า กับอีแม่นี่เกิดตายไปพร้อมกันนี่ไปขึ้นสวรรค์นี่เจ้ากับอีแม่นี่ยังสิได้เป็นผัวเป็นเมียกันบ่
เว้ยอยู่เทิงสวรรค์มันบ่มีผัวมีเมียดอกหาเว้าหลาย
เอาคือว่าจังซั่นพ่อ
ว้าย อยู่เทิงสวรรค์พุ่น มันบ่มีผัวมีเมีย พระอินทร์พระพรหม
โอ้
เอออยู่ทางใต้มีหมอละลก บ่อึดแต่ผู้แสผู้สาว
โอ้ จังซั่นล่ะแม่เนาะเขาจังเอิ้นว่าสวรรค์ที่แท้จริงเนาะพ่อ
เออ สวรรค์ที่แท้จริงเลยล่ะ
อืม
อืม
คันมีผัวมีเมียนี่คือสิบ่แม่นสวรรค์แม่นบ่พ่อ
แมน โอ้ย เว้ามากกูก็คิดยากอยู่เด้
เอ้ามันคิดยากอีหยังอีกบาดนี้
คิดยาก อืม ยามสูไปมีลูกมีเมียนี่ กูสิอยู่กับผู้ใด
เอ้าก็อยู่กับอีแม่ก็อยู่กับยายเขียวนี่เด้
มันแม่นอยู่แล้วคันแม่มึงให้ยายเขียวมาอยู่นำ แต่ว่ากูสิเว้าจังไดล่ะยายเขียวจังแน่อันแม่มึงจังสิให้ยายเขียวมาอยู่นำ
โอ้เจ้าก็บอกอีเมียตัวว่าเอาเอ้ยเจ้ากับข่อยก็เฒ่าล่ะเจ้าบ่อยากให้คนมาเบิ่งมาแย่งซอยกันบ่ตัว
โอ้ยมันฟังไข่แล้ว มันเป็นจังซี่หมด
อิหยังอีกโอ้ย
กูละค่าใจอยู่บ่เศร้าเด้อัน เอาเขามาส่งมาห่อยไว้อยู่ซุมือซุมือ
เอ้ามันก็ดีปานนั้นตัวพ่อ
มันดีอยู่ กระเทินให้กะมันมาอยู่นำกันโลดดิ
โอ้ อยู่นำกันก็สิบ่ลงรอยกันอีกคือเก่าล่ะพ่อเอ้ย
มันก็ต้องลงรอยแหมคันคนเข้าใจกันเนาะ
โอ้ยบ่บ่บ่จังไดก็บ่เข้าใจกันดอกแต่เจ้ากับอีแม่สองคนก็ยังบ่เข้าใจกันอยู่อันนี้ยังสิมามีเมียสามเมียสี่โหแล้วโลด
โว้ยนั่นล่ะมันดี
โอ้
มึงเบิ่งโลด
เอา
อยู่ต่างประเทศเขาได้หลาย
เออ
เมียสองเมียสามเมียสี่ อืมกูก็อยากได้คือเขาเมียสามเมียสี่นี่แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังบ่ได้อยู่นำกันเนาะ
โอ้ยพ่อเจ้าบ่ต้องไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ดอกเมียสามเมียสี่หั่น
เฮ็ดจังไดซั่น
เจ้าอยู่นี่เจ้าก็มีเมียสามเมียสี่แล้ว ยายจงยายเขียว
อืม
ยายแดง
อืม
ยังมียายสายอีก
เว้ยมีสี่ก็เป็นหยังมึงก็เบิ่งดูมันบ่ได้อยู่นำกันได้ล่ะจังซี่แล้วกู โอ้ยคันเอามาตุ้มห่วมคือเขาน่ะเบิ่งแน่โอ้ยบอกมากูสะอ่อนเขาวะ มีผู้ ซักผ้ามีผู้ดังไฟ มีผู้หาแนวอยู่แนวกิน มีผู้ปูหอดบ่นอนพุ่นอุ้ย บอกมาโอ้ยสบายผัวบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
ไปว่าคันเอา มาอยู่นำกันทันทีผู้หนึ่งวางแผนฆ่าผัวผู้หนึ่งจุดไฟเผาเฮือนแล้ว
อืม
สิมีคนถือกันอยู่ในตัว
มันถ้าเขาคือถือกันดีแต่ว่ามอด
โอ้ยก็เจ้ามีเงินเนาะเจ้ามีหยังบาดนี่ มีหยังอยู่บ่
ก็บ่มีหยังแล้ว
นั่นแล้วล่ะ
อีหยังก็เป็นของเขาหมดเนาะ
นั่นแล้วล่ะ ผู้ใดสิมาอยากอยู่นำบาดที่นี่
อู้ยก็แบ่งกันได้เถอะเนาะได้ละก็ได้ว่าอ้างแต่ว่าเป็นชื่อเจ้าของ
เออบอกแล้วก็บอกนะพ่อ เทิงสวรรค์นี่มันมีผัวมีเมียบ่ฮึ
ว้าย มันก็สร้างเว้าเนาะเทิงสวรรค์นี่ มันบ่มีผัวมีเมียได
โอ้แม่นบ่ฮึพ่อ
อืม อืม มีมีแต่ตั้งแต่พระอินทร์พระพรหม
โอ้
เออ
สะพ่อล่ะแม่เขาเจ้าเอิ้นสวรรค์เนาะ
เออ
มันเป็นจังซี่นี่เองเนาะ
นั่นละ นั่นละ เขายังเอิ้นสวรรค์ที่แท้จริงมึงจักบ่
โอ้ คันพ่อเกิดเป็นอีหยังไปพ่อสิอยู่ข้างเทิงหรือข้างล่างล่ะพ่อ
ว้ายสิไปอยู่หยังทางเทิงเนาะ
เอ้าก็ข้างเทิงตัวสวรรค์แม่ความดีก็อยู่เทิงพุ่นแม่
ว้ายดีกะย่าดอกมันบ่มีผัวมีเมียมึงสิไปอยู่จังไดดอนี่
เอ้าอยู่ข้างล่างมีผัวมีเมียบ่เดี๋ยว
โอ้ยอยู่นรกจักผู้หญิงผู้ชายผสมกันอยู่
โอ้
ว้าย อยู่นรก
เจ้าคิดจังสิ
ว้าก็อยู่นรกพี่แล้วดี
โอ้ สะพ่อล่ะแม่บ่ไปวัดจักเทื่อเนาะ สิวางแผนตกนรกแต่ยังมีชีวิตอยู่แหล้วเนาะ
ว้าย คนนั่นผู้ใดไปทำบุญทำทานนั่นผู้ใดก็ว่าสิได้ขึ้นสวรรค์แม่นบ่
อืม
เกินห้าสวรรค์มันเต็มเด้สิไปอยู่ไส
เออ แม่นความเจ้าได้ล่ะเนาะ โอ้
นรกมันก็สิบ่มีผู้อยู่เท่านั้นตัว
เจ้าคิดจังซี่อีหลีนี่
ว้าย
โอ้
คิดเบิ่งดู ไปทำบุญนี่ มันก็ดีอยู่ดอก แนวใดแนวกินแนวแซ่บแนวอีหยังนี่ห่วย เอาไปวัดเบิด
อืม
เออแนวมันบ่แซ่บเอาไว้กินบ้าน
อืม
เออจังซี่ล่ะ อยู่ในวัดในว่านี่ มันจังเป็นบุญแท้
อืม
แนวกินก็กินดีๆ
เออ
เพราะฉะนั้นล่ะไปบวชโลด
เออบอกแล้วก็แม่นอันมื้ออื่นข่อยว่าข่อยสิไปวัดข่อยว่าข่อยสิไปตึกแฮนแกงปลาค่อไปวัดไหมพ่อ
ห่วยมันยังอยู่บ่ล่ะป่า
ห่วยจักแล้วข่อยก็จะกินต้มปลาค่อพร้อมได้เดี๋ยวนี้นะ
เออมันมีอยู่อยู่หนองสาพุ่นนี่เฮ้ยมึงบ่ต้องไปตึกให้มันยากดอก
เอาก็ข่อยอยากกินต้มปลาค่อเนาะแล้วก็สิเอาไปวัดพร้อมเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยมึงก็พาติ๊บเข่าติ๊บใหญ่ๆไปวัดโลด
เอาข่อยก็สิพาไปอยู่แล้วมันเป็นหยังบัดนี้
เฮ้ยมึงสิกินหยังอยู่ในวัดก็ยังว่ากูเว้าให้ฟังแล้วปลาคอใหญ่ก็อยู่หั่นไข่มดแดงก็อยู่หั่นผักหวานนี่หยังเป็นอยู่น้ำหมู่นั่นมีมัดอยู่ในวัดหั่นมึงอยากกินหยัง
อืม เออแม่นความเจ้าล่ะเว้ยพ่อ
โอ้ย
โอ
คันอ้ยากนั่นโอ้ยกูบ่ได้ยากเด้กูพาจิบเข่าลงวัดโลดแล้ว
แม่นอยู่
ยามมาหั่นตักถุงอีหยังเต็มคู่นิ้วมือหมดตัว
เออโอ้ย
นั่นล่ะเขาจังเอิ้นว่าไปทำบุญ
โอ้ยบอกน้ำเจ้าดอกไฟโอ้ยหงุดหงิด
งุนงิดจังได
จักเป็นหยังดอก
ได้ขึ้นมาก็เป็นบุญคือเก่าตัวเนาะมึงก็ได้
จักเป็นหยังพ่อใหญ่อันนี้
ว่าให้ฟังหรือว่าอยากเอาเด้เดี๋ยวนี้กูเงิดลูก